เอ้ายับไปแม่เธอ <laughs> มาพี่น้องยองๆกันมามีเสียงอีกบ่ละมื้อนี้ มา โอ้ยมันได้ส่ำนี้ละแกงอีเทิงเฮียน บ่หนาวปานใด เรียบร้อยกินข้าวอยากกินซุปมะเขือ ซุปมะเขือ ต้มหัวปลา ใส่ซุปมะเขือนี่แหละแล้วก็มีผัก มื้อนั้นบ่มีเสียงเลยพี่น้อง บ่ทันได้ตอบอีหยังอยู่เด้อ ข่อยหนาวข่อยไข้ข่อยป่วย แล้วก็มี ส้มผัก กินกับป่นปลาใส่ซุปมะเขือแหน่จักหน่อยเบิ่งโอ้เสียทรยศ ไม่สิดังอีกบ่มื้อนี้ เอา ลองกดอีกรอบนึงแหน่ย่านมันบ่ดัง โอเค ดังได้ก็ บ่เป็นหยังดังก็เอาบ่ดังก็บ่เอามาค่ะสวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่ค่อยหนาว เฮ็ดเวียกแล้วแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวไปซื้อปลาเพิ่นมาตัวหนึ่งหกสิบบาท ไปเค็งแง่นี่หัวมัน <laughs> ซุปใส่บะเขืออยาก คนอยากอยากอยากแต่เกียกจะกินได้ส่ำใดเด้อมาค่ะพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน ข้าวแลงข้าว ข้าวเที่ยงข้าวแลงพร้อมกันโลดข้าวดึกบ่มีมาม่าเป็นข้าวดึกไป ซุปบะเขือซุปบะเขือซุปบะเขือใส่ปลาเค็งไง ผักกะมีก็ได้หอมรวมมานำ ได้ผักพาย หอมรวม อืม อันนั้นก็เป็นผักในบ้าน กินกับลาบ กินกับเลือดแปลงเรียบ <laughs> ไป มันเย็นกระโดดเดี๋ยวค่อยกินกินไปรอบนึงไข่หน่อยนึง ดอกกระเดา กระเดาอันนั่นเด้อ กระเดาเนี่ยกระเดาตูม กระเดานั่นโคม อย่าทรยศลูก <laughs> เฮ็ดบางอย่างกาสองชั่วโมงเขาแต่แล้วนี่พี่น้อง อืม เลขบ่เลขก็ลงคือเก่าล่ะ <laughs> อืม ลืมไปเก็บอันพักกระดุน กระดุนปรุงใหม่งามงาม คำเราก็ไปละ มาแล้วหมดคนละ อืม ผู้อื่นเขาสมปิดแต่เจ้าของขมเซ้ย <laughs> ปากเขาปาก ผมพัก แซ่บๆอยากๆกินได้จะค่ำเลยพี่น้อง คนเรามันกินให้อิ่มนะ กินไผ่อิ่มมัน ตามมันอายุไข <laughs> ตามอายุไข สภาพอากาศพร้อม ผักบืดหนาหนาว กับหน้าฝน เฮ็ดกับข้าวเพื่อยามมื้อเช้านำ ยามมื้อเช้าเราไปเรื่อยๆเด้ผู้เฒ่าอะ กินข้าวเก้าโมงสิบโมงแล้วแต่สภาพอากาศ ปกติเราจะกินเก้าโมง ข้าวเช้า อืม กินอยู่มับมับยังกินยากันแกงปลาใส่วุ้นเส้นเสืออยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ยชีวิต <laughs> หอมรวม เอาแนวนั้นยังไม่ได้ก็ปาก กินก็ไม่ได้ รสชาติก็กะเอา กลับมาเป็นนาน <laughs> สมพัก ว่าแม่สิอยู่หรือบ่ <laughs> เพราะว่าคอยสิอยู่แล้วเด้อ <laughs> อืมไม่ปาก อีเหมียวกับมันมัน แต่หนูพวกตัวมันไงมัน โทรศัพท์มันเสียแบตบ่เข้าพี่น้อง ไปเฮ็ดตูดมาแล้วก็มานั่งงัดนั่งแงะกันอีกอยู่ อืม เลยแม่เอาให้มัน ครบสิบนาทีแล้วลูก จะแม่ให้ค่ะ ตากินไปเลยทั้งเผ็ด กินเขาเข้าไปเอา อืม ดูนะมันมันกินได้อยู่หรอวะ พอเราเป็นแม่ปลา เอ้ยหนูมาตัวบางไงพี่น้อง มาอ้างข่อยข่อยแล้วไม่ให้เรากินหนูปุก กันตัวน้อยข่อยให้เรากินอยู่ กินลงไปอะไรเงี้ย ลำไส้ อ้างมากวนเฮาละบาด บ่พื้นเจ้าเลย ไม่ได้บ่พื้นไปดอก อยู่ร่วมกันสองตัว หนึ่งคนกับสองตัว พี่น้องเย็นมันหลายเด้อ บ่ได้ทักทายกัน เจ้าก็สิมีเสียงบ่มีเสียง มีบ่มีก็ลงคือเก่าเด้อ ภาคบ่เป็นเด้อ อืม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  ไม่เอา ซื้อแล้ว เด็กก็เขาเบื่อมื้ออื่นเช้า ยังมื้อเช้ามันหนาวมันยังไม่ได้ไปขันลงสวนน่ะมันร้อนมันก็ไปเรื่อยๆเลย มันยากแล้วตอนนั้น ตื่นล่ะ หนาวมือนอนมันหนาว <laughs> เย็น เศร้าล่มแล้วได้สองมือสามมือแล้วได้สองมือนี่แหละ กินก็เลือดแปลงมาเถอะ ดาบปล่อยหอมร่วม อืม เอาสักนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสิบสองสิบสามนาทีละขอบคุณค่ะพิจารณาเอาเองเด้อเดี๋ยวไปกดเนี่ย